ที่ผมได้ทำขึ้นมาเอง นี่ครับ ปลั๊กตู้ปลากับปลั๊ก พัดลมด้านนอก ตรงนู้นก็ตู้ปลาตรงนู้นก็ไฟ ใช้ได้ทั้งหมดแต่โหลดมันเยอะอาจจะอยู่ได้ไม่กี่นาที เพราะว่าเครื่องนี้มันสำรองไฟได้แค่สิบ เก้าสิบนาทีเก้าถึงสิบนาที พัดลมตัวนู้นก็กินไฟเยอะอยู่แล้วตัวนี้ก็กินไฟเยอะ ข้างนอกก็กินไฟเยอะ ไอไฟอันนั้นนะก็กินไฟเยอะเหมือนกัน แต่แอร์ผมไม่ได้ต่อตัวตู้ปลากินไฟเยอะสุด มีปลั๊กสามปลั๊กแต่ใช้แค่สองปลั๊ก ซึ่งนี่คือหน้าปลั๊กซึ่งนี่คือหน้าตา UPS ต้องเปิดเอาไว้ไม่งั้นตู้ปลาจะดับ ซึ่ง ปลั๊กก็จะเสียบกับตรงนี้ ไปเลยครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งพัน V หนึ่งพัน วี เอ หนึ่งพันวัตต์ ส่วนเครื่องนี้ จะเป็นพัดลม ซึ่งกินไฟอยู่ที่ ซึ่งกินไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ สี่สิบห้าวัตต์ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สองหนึ่ง แอมป์ ซึ่งผลิตในประเทศไทย ผมจะเอาแค่พัดลมที่มีรุ่น พัดลมตัวนี้ไม่มีรุ่นผมจะยกเว้น พัดลมตัวนี้ ด้วยนะครับ และมาถึงพัดลมตัวนี้ ซึ่งผมเปลี่ยนตะแกรงไปแล้วเพราะว่าตะแกรงอันนั้น ตะแกรงของพัดลมตัวนี้ผมเอาไปใส่ตัวนั้นแทน พัดลมตัวนี้กินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ก็มาดูกันนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ต้องใช้คือ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ สี่สิบ สี่สิบห้า วัตต์ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ ซึ่งพัดลมตัวนี้ผมยังไม่ได้เสียบ ซึ่งผมบอกเลย UPS ต้องใช้ไฟเยอะแน่นอน ซึ่งมันจะกินไฟเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็สำรองไฟได้ ได้สั้นลง จบคลิปไว้ในเท่านี้ครับ สวัสดีครับ